เกล็ดหยาบหนา ผิวหนังมันเลื่อม กรงเล็บแหลมคม แววตาดุดัน เอกลักษณ์เหล่านี้หากเป็นในอดีตคงมีแต่ผู้คนหวาดกลัวกับสิ่งเหล่านี้ แต่ในปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไป เอกลักษณ์ที่น่าค้นหาเช่นนี้กลายมาเป็นเสน่ห์อย่างล้นเหลือของผู้ที่ชื่นชอบ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานที่นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์มีลักษณะเด่นและปัจจัยในการดูแลที่แตกต่างกันไป และถ้าหากคุณอยากจะเป็นผู้เริ่มต้นเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานสักตัวล่ะ คุณจะเริ่มต้นอย่างไร ในลำดับเริ่มต้นเราจะมาแนะนำให้คุณรู้จักกันก่อนว่าสัตว์เลื้อยคลานนั้นแบ่งเป็นประเภทให้เข้าใจง่ายๆอย่างไรบ้าง เพื่อคุณจะได้ตอบคำถามในใจได้ว่าถ้าอยากเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานจะเลี้ยงตัวอะไรดี สัตว์เลื้อยคลานประเภทงู งูเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ถูกมนุษย์นำมาเลี้ยงตั้งแต่สมัยโบราณ ทั้งในเรื่องของความเชื่อและประโยชน์ทางการแพทย์ ในปัจจุบัน งูถูกนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงกันแพร่หลายไปทั่วโลกและได้รับความนิยมอย่างสูง เพราะงูเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายกินอาหารเฉลี่ยเพียงอาทิตย์ละครั้ง และใช้พื้นที่เลี้ยงไม่มาก เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จำกัดและมีเวลาดูแลน้อย งูที่นิยมเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงมีมากมายหลายชนิด มีตั้งแต่งูขนาดเล็ก งูที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ ไปจนถึงงูที่มีขนาดใหญ่ และหลายชนิดถูกพัฒนาให้มีสีสันและลวดลายให้เลือกมากมาย ซึ่งผู้เลี้ยงนิยมเรียกสีสันของยีนที่ถูกพัฒนากันว่ามอฟ และสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นจะเลี้ยงงูต้องทราบก็คือ เรื่องของอาหาร สัตว์ที่นิยมนำมาเป็นอาหารของงูที่เลี้ยงกันนั่นก็คือ หนู ซึ่งจะมีทั้งหนูเป็นและหนูแช่แข็ง แต่ในบ้านเราการเลี้ยงงูและการให้หนูเป็นอาหารกับงูนั้น อาจมีปัญหาในด้านความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกมากกว่า ฉะนั้นหากจะเลี้ยงงูควรปรึกษาและทำความเข้าใจกับคนใกล้ชิด หรือคนในครอบครัวให้เข้าใจกันเสียก่อนจะดีที่สุด ก่อนที่จะนำงูสักตัวมาเลี้ยง สัตว์เลื้อยคลานประเภท กิ้งก่า ตะกวด ตุ๊กแก ในความจริงแล้ว สัตว์ประเภทกิ้งก่า ตะกวด ตุ๊กแก เป็นสัตว์คนละชนิด คนละสายพันธุ์กัน แต่ในกรณีนี้เราขอนำมารวมกันเพื่อความเข้าใจง่าย ในการแยกเป็นประเภทของสัตว์เลี้ยง เพราะสัตว์กลุ่มนี้มีความคล้ายกันทางกายภาพนั่นเอง สัตว์เลื้อยคลานประเภท กิ้งก่า ตะกวด ตุ๊กแก รวมไปถึงจิ้งจก ที่ถูกนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงนั้นมีมากมายหลายชนิด ตั้งแต่ตุ๊กแกขนาดเล็กไปจนถึงกิ้งก่าหรือตะกวดขนาดใหญ่ ข้อดีของสัตว์ในกลุ่มนี้คือมีให้เลือกหลากหลายชนิด ซึ่งผู้เลี้ยงสามารถเลือกสัตว์ที่เข้ากับตัวเองได้ในหลายปัจจัย เช่น เรื่องของอาหาร กิ้งก่าบางประเภท กินพืช บางประเภท กินเนื้อ บางประเภท กินทั้งพืชและเนื้อ หรือการเลือกจากขนาดโตเต็มวัยของสัตว์ ตัวอย่างเช่น บางคนอาจเลือกกิ้งก่าหรือตุ๊กแกขนาดเล็ก เพราะไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะเลี้ยงกิ้งก่าขนาดใหญ่ได้เป็นต้น นอกจากปัจจัยทางด้านอาหารและขนาดของสัตว์โตเต็มวัยแล้ว สัตว์ในกลุ่มนี้ยังมีความหลากหลายทางด้านสภาพแวดล้อมของที่อยู่อาศัย เช่น ตุ๊กแกบางชนิด อาศัยในทะเลทราย กิ้งก่าบางประเภท อาศัยอยู่ในป่า หรือบางชนิด อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำเป็นต้น ผู้เลี้ยงจึงสามารถจัดตู้หรือกรงเลี้ยงให้มีความสวยงาม และจำลองสภาพแวดล้อมในธรรมชาติ ให้กับสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ได้อีกด้วย ซึ่งถือเป็นเสน่ห์อีกอย่างของการเลี้ยงสัตว์ในกลุ่มนี้ สัตว์เลื้อยคลานประเภท เต่า เต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่นิยมเลี้ยงกันมาอย่างยาวนาน เต่าที่นิยมเลี้ยงมีทั้งเต่าน้ำและเต่าบก รวมไปถึงตะภาพ ไปจนถึงเต่าที่ค่อนข้างก้าวร้าว อย่างเต่าอัลลิเกเตอร์เป็นต้น เต่าบกหรือเต่าน้ำได้รับความนิยมอย่างสูงพอๆกัน ต่างกันเพียงแค่ปัจจัยทางด้านที่อยู่อาศัย และอาหารของเต่า ซึ่งขึ้นอยู่กับประเภทของเต่า ทั้งนี้ผู้เลี้ยงต้องศึกษาก่อนว่าเต่าชนิดที่นำมาเลี้ยงต้องการอาหารและสภาพแวดล้อมอย่างไร เต่าเป็นสัตว์ที่อายุยืน ก่อนนำมาเลี้ยง ผู้เลี้ยงควรต้องมั่นใจก่อนว่าสามารถดูแลสัตว์ชนิดนี้ไปได้ตลอด หรือเตรียมการรองรับเต่าบางชนิดที่โตขึ้น มีขนาดใหญ่มาก ควรต้องมีพื้นที่จะรองรับเต่าที่โตเต็มวัยในอนาคต ในบ้านเรา เต่าที่นิยมเลี้ยงกันมากในปัจจุบันคือเต่าบก เพราะเลี้ยงง่าย ส่วนใหญ่กินพืช และเต่าบกมีนิสัยเป็นมิตร ใจดี อายุยืน ทำให้เต่าบกเป็นที่นิยมในวงกว้างมากขึ้น นอกจากสัตว์เลื้อยคลานแล้ว สัตว์ที่นิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงอีกชนิดนั่นก็คือ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เช่น กบ เขียด สลาแมนเดอร์ เป็นสัตว์เลี้ยงอีกประเภทที่นิยมเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายเช่นกัน สัตว์กลุ่มนี้มีให้เลือกหลากหลาย มีตั้งแต่กบขนาดจิ๋วที่มีสีสันสวยงาม ไปจนถึงกบขนาดใหญ่ที่มีนิสัยการกินที่ดุดัน สัตว์ในกลุ่มนี้ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เช่น ในที่เลี้ยงต้องมีพื้นที่น้ำและพื้นที่บก บางชนิดต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมและอาจซับซ้อน แต่ปัจจัยเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในความท้าทายของผู้เลี้ยง ที่จะต้องจัดสถานที่เลี้ยงให้เหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงของพวกเขา สัตว์ในกลุ่มครึ่งบกครึ่งน้ำอาจจะไม่เหมาะสมในการนำออกมาจับเล่น หรือพาสัตว์ออกไปนอกสถานที่เลี้ยง แต่สัตว์กลุ่มนี้เหมาะกับการจัดตู้เลี้ยงให้สวยงาม ดูแลการเจริญเติบโต ดูสภาพแวดล้อมที่ถูกจำลองให้อยู่ในตู้มากกว่า อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะสนใจเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานประเภทไหน ข้อสำคัญที่สุดคือการศึกษาหาข้อมูลในการเลี้ยงดู เข้าใจปัจจัยสำคัญต่างๆ ที่สัตว์เหล่านั้นต้องการ เพื่อให้สัตว์เลื้อยคลานที่ถูกนำมาเลี้ยง มีความเป็นอยู่ที่เหมาะสม มีสุขภาพแข็งแรง และจะได้อยู่เป็นสัตว์เลี้ยงของเราไปนานๆ สนใจข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง Monster Channel จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ